ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ได้ดูไลฟ์สดของคุณทนายอุทัย พูดถึงว่ามีพยานบางคนในคดีน้องชมพู่ มาปรึกษาว่าไม่อยากไปขึ้นศาลอยากถอนตัวจากการเป็นพยาน ทนายถามว่าเพราะอะไร พยานบอกว่าเพราะคนที่เขาเป็นพยานให้นั้น เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เพื่อนๆคิดว่าพยานคนนั้นจะเป็นใครครับ พยานผู้สูญเสียก็มีพ่อแบม พี่ Impossible พยานฝ่ายลุงก็มีป้าถอนกับสามีงง ไม่รู้ใครอยากถอนตัว ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นดาวบ้านดอน หรือไม่ก็ป้าถอนตามอก คนถัดมานะครับบอกว่าผมก็คิดอย่างนั้นเพราะแกเป็นพยานผู้สูญเสีย แต่ให้การเป็นประโยชน์ฝ่ายดารานะครับ ถัดมานะครับบอกว่า แต่ทนายพูดว่าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราฟังเช่นกันเมื่อคืนแต่เราน่ะหลับก่อน หรือว่าจะเป็นพยานที่เคยจะไปกับหมอปลาไหมคะ ถัดมานะครับบอกว่า ดูป้าถอนแกน่ะก็ไม่ค่อยจะเข้าไปยุ่งกับทางโน้นแล้วนะ ส้มตำแกก็เลิกแล้ว ให้ยายลองขายคนเดียวน่ะ แยกไปขายหมูปิ้งข้าวจี่เองอีกฝ่าย ถัดมานะครับบอกว่าใช่ผมก็แปลกใจ เหมือนกันว่าสรุปแล้วเขาคิดยังไง มันมีพิรุธค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยนะ ถัดมานะครับบอกว่าน่าจะเป็นดาวบ้านดอนมากกว่า ถัดมานะครับบอกว่าครับ ไม่ได้เหมือนจะเป็นพยานเท็จอะไรทำนองนี้นะครับ ถัดมานะครับบอกว่ามันทะแม่งทะแม่งนะครับ คุณต้นเหมือนเคยสงสาร แต่ตอนนี้น่ะไม่สงสารแล้วเนาะ ถัดมานะครับบอกว่าใช่ครับคิดเหมือนกัน ถัดมานะครับบอกว่าใช่ครับ พี่ดาวบ้านดอนเนี่ยก็เคยโพสต์ถึงคนที่ลืมบุญคุณคน และเสียความรู้สึกที่หนีหน้าคุณภรรยาหมอปลาด้วย ถัดมานะครับบอกว่า ได้ฟังคุณทนายวิเคราะห์ไม่ทราบว่าใครที่มอบตัวแต่ให้คุณหมอปลากันเป็นพยานคือทำแม่งทำแม่งไปหมดน่ะ แต่ถ้าคนนี้ไปมอบตัววันเดียวตำรวจรวบทั้งหมด ฟังจากการวิเคราะห์คงไม่นานหมอปลากลับไปกกอก ถ้าไม่เอาเงินล้านก็เสียชีวิต คนนี้ไม่มีครอบครัวโสดแต่ไม่ทราบเป็นใคร ถัดมานะครับบอกว่าคิดใครนอเป็นโสดด้วยเจ้าของกุญแจมอไซค์ที่ทำหล่นบนภูเหล็กไฟหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับบอกว่า ดาวบ้านดอนก็โสดค่ะ เพราะเลิกกับภรรยานานแล้ว ถัดมานะครับบอกว่าน่าจะนะครับ ถอดใจจากดาราแล้ว ถัดมานะครับบอกว่าไม่รู้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าไม่ใช่ Impossible นะ คนนี้คือ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะตำรวจถึงไม่จับเขาน่ะถ้าจับเขาเขาปฏิเสธสุดท้ายศาลก็ต้องปล่อยตัวคนนี้เขาต้องการ ให้หมอปลาประกันออกมาเป็นพยานถ้าเขามอบตัว ลุงข้างบ้านก็ไม่รู้เป็นใครถ้าเขาถูกกันน่ะออกมาเป็นพยานตำรวจสามารถจับทั้งแก๊งได้น่ะรอว่าเขาคนนี้จะติดต่อหมอปลาไหมตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก รอปีใหม่ถัดมานะครับบอกว่าสมรู้ร่วมคิดข้อหาหนักถัดมานะครับบอกว่าหรือว่าเป็นคุณยาย อะไรนะจำชื่อไม่ได้นะคือยายคนที่เจอรองเท้าบนเขาถัดมานะครับบอกว่าไม่สบายเป็นลมฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าที่ดาวบ้านดอนไม่สบาย เห็นเหมือนแฟนเขาไปดูแลอยู่นะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่น่าจะได้รับข่าวดีพร้อมกับคืนความยุติธรรมให้กับหนูน้อยวัย3 ขวบคาดว่าน่าจะได้เห็นโฉมหน้าฆาตกรไม่เกินวันเด็กปี 64 หรือเผลอๆอาจจะตรงกับวันเด็กด้วยซ้ำไป อดทนรอฟังข่าวดี คืนความยุติธรรมให้น้องชมพู่ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าวันเด็กเลื่อนแล้วนะคะถัดมานะครับบอกว่านอนรอฟังข่าวดีถัดมานะครับบอกว่าครั้งนี้จะลองเชื่อนายอัดสักครั้งขอให้เป็นความจริงสักทีเถอะพวกคนร้ายและพวกร่วมรู้เห็นมันใช้ชีวิตสุขสบายมานานแล้วโดยไม่นึกถึงบาปที่พวกมันทำกับเด็กไร้เดียงสาที่น่าสงสารถัดมานะครับบอกว่าคุณอัดพูดมาแต่แรกเลยค่ะลองไปหาใน YouTube ฟังดูนะคะที่กล่าวถึงพระเอกตั้งแต่ครั้งแรก ว่างานนี้เป็นคนสำคัญในนี้เลยค่ะแต่เทปม้วนหลังๆน่ะกระแส พระเอกน่ะมาแรงมากๆคุณอัดเลยต้องอยู่นิ่งๆเพื่อรอเวลาค่ะ และแล้ววันเวลาก็มาถึงถัดมานะครับบอกว่าสาธุมันเป็นจริงทีเถอะ จะได้คืนความยุติธรรมให้น้องสักทีถัดมานะครับบอกว่า ขอให้เป็นเช่นนั้นถัดมานะครับบอกว่า 90% ตำรวจพักคดีนี้ผมนอนยันถัดมานะครับบอกว่าเหลืออีก 10% ที่คิดว่าน้องชมพู่ก็คือลูกหลานเหมือนกันเท่านี้ก็เกินพอแล้วครับถัดมานะครับบอกว่าครับถัดมานะครับบอกว่าคุณหลอกดาวมาหลายดวงแล้วถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้เป็นจริง ถัดมานะครับบอกว่า รอมาเกือบจะถึงปีแล้วเมื่อไหร่ปืนจะดังปั้งสักทีไม่รู้นะตามจนเบื่อแล้วถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้เป็นจริงด้วยจ้าอยากได้ยินว่าจับแล้วฆาตกรตัวจริงทั้งกระบวนการ ที่มีส่วนทำให้น้องเสียชีวิตแบบนี้ถัดมานะครับบอกว่าหวังเป็นเช่นนั้นครับ ถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้จับได้สักทีมีใครสมรู้ร่วมคิด รู้เห็นเรื่องนี้บ้างสงสารเด็กหญิงที่ตายไปแล้วไม่มีใครสักคนในครอบครัวญาติตระกูล หาความยุติธรรมให้น้องกันเลยอยากให้น้องตายฟรีแล้วให้เวลาลืมตามตัวคนร้ายจริงๆเหรอถัดมานะครับบอกว่าขอให้เป็นจริงถัดมานะครับบอกว่าสาธุขอให้เป็นจริงคืนความยุติธรรมให้เด็กหญิงภูเหล็กไฟหนูน้อยวัย3 ขวบคนทำร้ายมันใจอำมหิตใจร้ายมากไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแม้แต่คนที่รู้แต่ช่วยปกปิดไว้ ไอ้อีพวกนั้นน่ะก็คือคนร้ายทั้งหมดจับให้หมดเป็นกำลังใจให้ตำรวจถัดมานะครับบอกว่าสาธุสาธุขอให้จริงถัดมานะครับบอกว่าอยากให้จับซะวันนี้น่ะ เมื่อรู้แล้วนะ ลอยนวลนานเกินไปแล้วคนใจโหดถัดมานะครับบอกว่าขอให้เป็นจริงทีเถอะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ณเพลานี้ถ้าจะให้เลือกอยู่กับใครระหว่างป้าจอลอกับป้าถอกรูเลือกอยู่กับป้าถอเพราะดูแล้วป้าถอน่ะกล้าพูดไม่เลียเหมือนป้าจอลอและกรูน่ะฟังไลฟ์สดของป้าถอวงเล็บย้อนหลัง ของเช้าวันนี้ตามอพูดดีอ่ะกล้าชนวงเล็บกรู FC ตามอแล้วเว้ย ตามอน่ะบอกให้ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังเขาด้วยพวกคุณน่ะเห็นแต่ตอนเขาออกสื่อซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลยตามอใส่หลายดอกอยู่นะแถมป้าถอน่ะใส่เสื้อที่หมอปลาให้ด้วยนะและป้าถอยังบอก หมอปลาช่วยด้วยด้วยนะ และอีกอย่างกรูน่ะมาสังเกตทุกๆเช้าลุงจอมอไลฟ์สดตอนชาวบ้านใส่บาตรกันน่ะกรูไม่เคยเห็นคู่ผัวเมียมันใส่บาตรเลยสักครั้ง มันคนบุญจริงหรือหลอกมึงก็ดูสิ ข่าวว่าได้ฉายาใหม่คางคกขึ้นวอเหรอ กรูว่าน่ะหมาจิ้งจอกดีกว่าไหมอะ ปลอกรูคิดว่าป้าถอแกต้องได้รับคำแนะนำจากน้องน้ำแข็งด้วยแหละ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าแม่นแล้วเจ้าถัดมานะครับบอกว่าเร็วๆนี้หลังจากหนอนข้าไปบอกอีผัวเมียมาน่ะก็จะได้เห็นภาพใส่บาตรอิอิถัดมานะครับบอกว่า เลือกป้าถอค่ะถัดมานะครับบอกว่ากูขอกลางๆนะดูอย่างอีจุดๆๆดิดูซื่อๆบ้านๆตอนนี้น่ะเป็นไงต้องดูกันต่อไป ถัดมานะครับบอกว่า พี่ว่าเขาคงคิดว่าบารมีเขาสูงแล้วน่ะไม่ต้องตักบาตรก็ได้ อะหรืออะหรือขี้เกียจตื่นถึงว่าไม่มีฝาบ้านถัดมานะครับบอกว่า มีแต่เอาอย่างเดียวน่ะไม่เคยรู้จักคำว่าให้ถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้มีไม่นานก็หมดถัดมานะครับบอกว่าค่ำนี้ป้าถอกับผัว มาบ้านดารายิ้มระรื่นตกลงจะเชื่อใครได้บ้างถัดมานะครับบอกว่าจริงดิ ถัดมานะครับบอกว่าพวก YT ให้เคลียร์กันเพื่อให้ภาพลักษณ์ดารานั้นดูดีถัดมานะครับบอกว่าสงสารตัวเองโดนแกงอีกจนได้ถัดมานะครับบอกว่าดูจากคลิปค่ำนี้แล้วดราม่าทั้งหมดน่าจะมาจากผัวป้าถอน่ะที่เริ่มต้นตกลง เราทุกคนน่าจะโดนแกงหม้อใหญ่กลับกรอกกันจริงๆ อีกแล้วเหรอคะกลับกรอกอีกแล้วถัดมานะครับบอกว่า ออกกล้องต้องดึงหน้าเก๊กเบอร์ไหนนั่นซุปตา ถัดมานะครับบอกว่าป้าถอเพิ่งเอาอาหารกะเค้กฝีมือน้องนิวไปให้บ้านลุงป้าเองนะเตงแต่จริงๆน่ะเราว่าไม่แปลกหรอกเขาอยู่กันตรงนั้นมานานแต่เมื่อเช้าที่ฟังลุงมอแหละ ที่อยากให้เว้นระยะห่างจากเดิมแต่เรื่องเป็นพยานบอกยังเหมือนเดิมไอ้เรื่องจะแตกหักกันน่ะ ไปเลยคงยากนะบ้านก็ติดกันแค่นั้นอ่ะเนาะสำหรับเรานะช่างแม่งน่ะขอให้จับได้ให้เป็นพอปรงแล้วว่ะ